มาต่องานสองพี่น้องสบายดีสุขสุขคนเนาะกับสองน้องสลวา,าพี่น้องกินเืนเินแลกแล้วเรียบร้อยมันี้มาสองานสอ,อด้ตัดดวนี้ล้วรายงานโสดนะมมเนานนนนนนะ <c oughs> มืดเงินพอดีอันนี้งานเอื้อยน้องดินกำลังเลี้ยวหาน้องดินอยู่จกอยู่ทางใดนช่วงเชียยังบวทันตื่นนอนงานนี้ชิบคือคักเนี่ยคนไลนี่งาน <Huh? S 2> งานนี้คนลายเนี่ยดิสงสัยสงสัยเขามาเฮื่อนนี่แล้วเข้ากับแล้วก็จังสีลงงานลุ่มสงสัยยงคนจังลายเนี่ย

คนลายูยงงานนี่เนาะเต็มเลยบาสิให้น้องดินทายรละให้ประวับไปสื่อน้ำเข็งอันนี้หอ่อพี่น้องเพราะว่ากินอิม่มมาเลย,ยงานงานลุ่มเนะ้ะงานนี้ข้าเจ้าก็าิ ใส่ทุงให้เขาบอกว่าบาได้กินจะพี่เขาจาะกรสิใส่ทุงให้ได้มากินต้นหนันนี่มีนี่ยนกะินอิ่มมาแล้วปะกินอิ่มมาแล้ว

เธอเบิ er pues ่งเจ้าบ้าวบอคือเห็นคนในบ้านเท่ายเนาะน้อยัง

ช้องเถื่อก็ได้ห่อช่อนเถื่อนี้มาขึ้นเลยก็ได้จิ้มเงินเพิ่งเฮือนก็ได้ห่อพั้งวันนี่งานงานในเฮือนนี่มีแต่ปราบกันเนาะมาป้าบมาช่องเถื่อก็ได้ห่อช่องเถื่อบ่มากินในเฮือนหลังนี้เบิ่งแล้วไปห่อเฮือนหลังอื่นครับเขาครับ mì rau, mì rau nạp súc nạp dĩp rồi cái, kêng ruột bò tôm, cứ ăn, ăn điều มวนบอมวนบอได้มากเไย้ออกงานเต็มน้ำเขาอีกพี่น้อกเยียมห,วหวัวหัวชิมชัจจิกัน พี่น้องจ๋ากำลัมาแต่งงานงานแรกนะพากันกินนะงานที่สองสอยเงินแล้วก็เผิ่ใส่ทงไห้เนาะมียังไงจะดำเบิ่งเบิ่งก่อนนุ้เริ่มเบิ่งเมมือกันกันุเบิ่งลุลาบลาบกับงานนั้นงานแต่งอันเอื่อยน o n g d i เอานาบขาวเจดำกับเนี่ยด้วยกับโต๊ะดูยนี่ข้จวหาไทยนะเจดำก็จะมาดังไพ่ขวบ่ะเนี่ยป่ะคนตกะขี่รถมาแบบคนตกเออประดามดังไพ่ติ๊กก่อนลูก ้รดมาพ้นตกเม่ขึ้นกับแห้งเติบในฝนตกผูดีนขีุ้่นบมื่าไง กที่พ้นสิต้หำเดอกมังม่วงเดอนสองแซปีนีบุมีดอกมังม่วงเลยใช่ะ เอี้ยงมวนบอไปเที่ยวนะเอียเอ้ยงเอออย่างก็ขึ้นหมดได้เลยเนาะอันโดนไก่บันน้โคด,ดอกไม้คนรตกมาเลยพี่น้องจ้าอืมดอกไม้สีออกมาหนอกลย

มวลบ่ไปเที่ยวงานมาฮ <c oughs> ะมวนบ่